งานแห่เทียนเข้าพรรษาในทุกๆปี เข้าพรรษาที่อุบลราชธานีและออกพรรษาที่สุราษฎร์ธานี กับขบวนของเรือพนมพระวิจิตรศิลป์ถิ่นเมืองคนดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อย หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ และต่อจากนี้ไป ขอนำทุกท่าน พบกับการแสดงชุด วิจิตรศิลป์ถิ่นเมืองคนดี ไทย 5F Soft Power เสนอนำวัฒนธรรมร่วมสมัยให้เกิดผล เป็นของขวัญส่งกำนันเมืองอุบล ให้ชาวชนได้ชื่นชม สมรอคอย
และนี่คือขบวนที่ชาวอุบลและคนภาคอีสานรวมทั้งคนทั้งประเทศรอคอยครับขบวนเรือพนมพระจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
The First Thing สิ่งชวนลองของพื้นถิ่น Southern Food ฝากของกิน ประเภทหอย นางรมใหญ่ ทะเลใต้ นัวไม่น้อย เลื่องลือชื่อ ของร่อย หอยนางรม Second F ชมเขาสด ดอกบัวผุด วิเศษสุด เที่ยวหลานชื่อ งามลือเลื่อง บันทึกอ่าว เรื่องราวเกาะ ร้อยรองเรือ เล่าตำนานบ้านเมืองสวยไว้ทบทวน
และนี่คือคณะผู้บริหารของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนำโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายนันทวัฒน์เจริญวัน
The Fourth Thing น่าชมแท้คือแฟชั่น
ท่านรองเหล่านายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนางลันทิพย์เจริญวัน
ผ้าปาเต๊ะแต่เบื้องบัน ผลิตผลึก
ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายสมชายเสมณี
เข้มสาวใต้สวยปาเต๊ะ คมบาดลึก
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีโดยนายประเสริฐบุญประสบนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีและคณะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี
งามระทึก เด่นสง่า สาวปาเต๊ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยนายพงศักดิ์จ่าแก้วนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีและคณะครับ
F ที่สี่ Fighting ใต้ มวยไทยยา เอกลักษณ์ รุกท่าถอย เชิงต่อยเตะ เสือลากหาง วางอุชโลม เป้าตรงเป๊ะ ป้องปัดปิด เปิดเชะก็ชิงชก F ที่ 5 งานชักพระ Festival ออกพรรษาทำบุญกัน ทั้งน้ำบก ลากนมพระ เตรียมหนมต้มมาเต็มพกหุ้มผ้าป่า หน้าบ้านยกเป็นเอกลักษณ์ ไทยไฟเอฟงามของกินเป็นมิ่งเมือง ริ้วขบวนเล่าเรื่องให้รู้จัก จากสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่น่ารัก ขอพิงพักรักชาวชน อุบลราชธานี
และเรือพนมพระที่นำมาในวันนี้นะครับเป็นของวัดชวนนิยมราชรังสฤษฎิ์ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทสวยงามถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ มาแล้วนะครับมาแล้วครับเสียงปรบมือด้วย นี่คือเอกลักษณ์ของชาวสุราษฎร์ธานี ต้อนรับ คณะนางรำนางลากและเรือพนมพระอันสวยงามครับ ด้วย หัวใจไมตรีที่บริสุทธิ์นะครับจากใจชาวอุบลราชธานีครับ และนี่คือเรือพนมพระนะครับจากวัดชวนนิยมราชรังสฤษดิ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โดยพระครูปลัดธรรมรัตน์อนิวัตโตครับเจ้าอาวาสนะครับท่านเป็นผู้จัดทำเทียนขออภัยครับท่านเป็นผู้จัดทำเรือพนมพระนะครับ พร้อมด้วยคณะผู้มีจิตศรัทธานะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดเรือพนมพระทางบกประเภทสวยงามขนาดเล็กถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับและนี่คือความสวยงามของเรือพนมพระจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ มันหลอกมา นี่ไงเขามันเป็นไม้เหรอ ไม่มันคือไม้เอา เพื่อไปลาน
ตอนแรกนึกว่ามัน